วง Anti Aging and Beauty
ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ร้านนี้นะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ Life Center อาคาร Q House ลุมพินี
ใช
ที่นี่ครบเค่รื่องมากนะคุณน้องศูนย์การแพทย์
ค่ะ
คลินิกเชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือแม้กระทั่งศูนย์ความงามเรียกว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยทั้งสวยและสุขภาพดีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย
ใช่แล้วก็อย่างที่เราบอกค่ะมาที่นี่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะผมสวยและได้ทรงดีๆกลับไปแต่ว่ายังได้รับการดูแลเส้นผมให้สวยงามแล้วก็วิเคราะห์สภาพผมด้วย
ค่ะ อ่า
ว่าสภาพผมเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลานะคะไปพูดคุยกับคุณเคอิโกะเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าไปเลยค่ะ
ให้
ไม่เอาไม่เอา
ให้ ไปเลยไป
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยกับเจ้าของร้าน Akru แล้วด้วยกับคุณเคอิโกะอาคาโฮรินะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พูดไทยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อา <laughs> นิดหนึ่งค่ะ
<laughs> สบายใจหน่อย ก่อนอื่นเลยต้องถามว่าที่ร้านแห่งนี้เนี่ยมีให้บริการอะไรบ้างคะ
<laughs> ก็นักศึกษาก็นักศึกษาเมนูนักศึกษาด้วย
อ๋
อ๋
ทำผมด้วย
อ
อค่ะ
นะคะ
มีเมนูหนังศีรษะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ด้วย อย่างงี้เห็นบอกว่าถ้าเกิดทำเมนูเกี่ยวกับหนังศีรษะอย่างถ้าเกิดอยากจะมาสปาผมเนี่ยที่นี่จะมีบริการตรวจสุขภาพผมให้ก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะใช้เครื่องหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรตรวจนะคะ
ใช้เครื่องนี้นะคะ
อ๋อแล้วมันจะเห็นเป็นอย่างงี้เลยเหรอคะ
อ๋อ
อันนี้ก็เห็นสภาพดีมากที่สุด
ค่ะภาพของเส้นผมของลูกค้าจะออกมาที่จอ
อืม อืม
ค่ะค่ะ
ด้านนี้แล้วก็
อันนี้คือลักษณะผมสุขภาพดีอื
ค่ะ
อืม
ม
แล้วก็ถัดไปถ้าผมเสียจะหน้าตาเป็นยังไงคะ
อย่าง
อ๋อมันจะเป็น
อ๋อ
นี้
เกล็ดๆอย่างงี้เหรอคะ
ค่ะแล้วก็มีดีเสียมาก
เสียม
เสียมา
ขึ้น
ากก็อาจ
ก
ขาด
จะมี
อืม
เลยผมก็แตกขาดเลยใช่ไหมคะแล้วก็
แตกหักอ๋อ ต่อไปผมบอบบางผมมันผมมัน
วาง ตอนนี้ด้วย
อ
โอ้โหน้ำมัน
มันื
ม
เกาะเต็มเลย
ด้วยแล้วก็
<chuckles>
แถวบ้านเราเรียกผมแตกปลายนั่นเอง <laughs> คืออันนี้จะมีเครื่องประมวลผมออกมาให้ลูกค้าได้เห็นว่าสภาพเส้นผมเป็น
เออ
ใช
ยังไง
อ
่
พอเราทราบืว่าสภาพเส้นผมเป็นยังไงแล้วเราก็จะได้แนะนำเขาได้ถูกต้องเห
ม
ใช่ค่ะ
รอคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าผมแห้งนี่ก็ต้องรักษาผมไม่แห้งก่อนแล้วก็
ค่ะ อ๋
อ๋อ
จะทำอะไรต่อเพราะว่าเสียเลยก็ทำอะไรก็ยิ่งเสียก็
อ
อ๋อ
ไม่ออกมาไม่
ค่ะ
ค่ะ
สวย
อืม
อืม
มีปัญหาก็ต้องแก้รักษาก่อน
อ
เออื
ม
แล้วก็จะทำอะไรต่อไม่ใช่ว่ามาแล้วก็อยากดัด
ก็อ๋อ ทำได้เลยไม่ได
ดัดเลย้ก็อาจจะเสียมากก็ไม่แนะนำ
อ๋
เข้าใจแล้ว
อืม
อ
ล่ะเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนค่ะคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
ค่ะเวลาที่ไปทำผมแล้วไม่ได้ดั่งใจนั่นหมายความว่าสภาพผมเราไม่พร้อม
อืม ค่ะ
ที่จะทำทรงต่างๆนั่นเอง
อืม แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหนูผมเสียมาอย่างเงี้ยค่ะคุณเคโกะอาจจะแนะนำให้หนูกลับไปรักษาบำรุงรักษาก่อนหรือว่าอาจจะมีคอร์สแนะนำให้ว่าจะบำรุงยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ แต่จริงๆหนักมากๆเลยก็ไม่แนะน
อ
อ๋
ำ
ืมก็ต้องอยู่ที่ผมแต่ละคนคืออาจ
อ
ค่ะค่ะ
จะไม่ทำไม่ได้ก็ได้ก็จะบอกลูกค้าไป
ค่ะ
ค่ะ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 
ตรงๆใช่ไหมคะอืม
อ๋อแต่เห็นคุณเคอุโกะบอกว่าลูกค้าบางคนเนี่ยมาตรวจเช็คสภาพเส้นผมแล้วก็ไปทำ
ค่ะ
hair spa ดูแล
ค่ะค่ะ
แล้วก็กลับมาตรวจอีกทีหลังจากทำเสร็จเปลี่ยนไปเลยดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลยต้นดีขึ้น
แต่ยังไงคือมีวัดก่อนและหลังทำอยู่
อ๋อ
ค่ะ
แล้วว่าสภาพผมต่างกันยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าต่อให้ผมเสียสมมุติว่า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ตกอยู่ในเกณฑ์ผมเสียมากยังไงที่ร้านก็มีวิธีแนะนำใช่ไหมคะว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นได้อืม
ค่ะค่ะ ค่ะ มีแนะนำทรีทเมนต์บ้างอะไรบ้างมีหลายอย่าง
เราได้เห็นสภาพผมในแบบต่างๆไปแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าคุณเคอิโกะเองบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตรวจแค่สภาพเส้นผมนะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆอย่างก็คือหนังศีรษะใช่ไหมคะเครื่องนี้ก็ตรวจถึงหนังศีรษะได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ได้อันนี้สำหรับนักศึกษา
หนังศีรษะถ้าเราไปตรวจแล้วมันสำคัญยังไงคะคุณเคอิโกะคะ
เพราะว่านักศึกษาไม่แข็งแรงก็ผมขึ้นมาใหม่ก็ไม่แข็งแรง
อ๋
อ๋
นักศึกษาก็สำคัญ
อ
อ
มากๆเลย
ก็คือต้องดีตั้งแต่รากเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะหนังศีรษะมันแห้งหรือผมร่วงมีวิธีดูแลช่วยรักษาให้ได้แน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยต้องมาตรวจให้รู้ปัญหาให้แน่ชัดก่อน
ค่ะ
เก๋ตรงนี้
อือฮึ
เดี๋ยวส่งน้องสาวตรวจก่อนเลยค่ะคนนี้ได้ไหมคะรบกวนนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูทรง
อ่ะ <laughs> ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมได้
ผมสวยๆเก๋ๆเพราะมี
ได้
hair stylist รอเราอยู่นะคะ
อืม
ค่ะ
คราวนี้ก็มาถึงเรื่องราวของการออกแบบทรงผมกันบ้าง ซึ่งมีแขกรับเชิญเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นคือคุณดวง hair stylist ของที่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนางแบบทั้ง 4 คนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นบอกว่ามีทรงผมที่สาวๆญี่ปุ่นเขาฮิตกัน แล้วก็เหมาะกับสาวไทยมาแนะนำเราด้วย ยังไงบ้างคะคุณดวงขา
ก็จะเน้นแบบน่ารักนะคะ เพราะว่าคนไทยส่วนมากจะแบบ
ค่ะ
ผมเส้นเล็กบ้าง เส้นใหญ่บ้าง แล้ว ทำให้เราดูหน้าแข็งขึ้น
นี่ไงอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแข็งเลยมาแข็งทื่อเลย
<laughs> หน้าแข็งขึ้นดูดุขึ้น
ค่ะ
ดูไม่เป็นลูกแบบคาวาอิค่ะ
อ่า
ก็เราจะทำให้ผมเราดูแบบเบา
แล้วอย่าง
ค่ะ
มีวอลลุ่ม
อื
เหมาะทำให้หน้าดูหวานขึ้นค่ะ
ม ค่ะ
อย่างในสี่ทรงนี้เนี่ยทั้งสี่ทรงนี้ถือว่าเป็นคาวาอิหมดเลยเหรอะคะ
คาวาอิใช่ค่ะ
อย่างนี้เวลาคุณดวงออกแบบนี้ต้องดูรูปหน้าแต่ละคนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ อันดับแรกก็คือความต้องการของลูกค้า
อืม
อันดับที่สองก็สภาพเส้นผม
ค่ะ
อื
ค่ะ ก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าค่ะ
ม ค่ะคุณเคอิโกะคะอย่างที่ญี่ปุ่นเขานิยมทำสีผมกันไหมคะ
ค่ะกะทำสีด้วยตัดด้วย
อืม ดัดด้วยแต่ส่วนใหญ่เขาจะแบบเบาๆใสๆน่ารักน่ารักเนาะชอบไหมคะนางแบบได้ผมทรงใหม่กลับบ้านชอบไหมคะ
ตัดด้วย อืม <laughs>
ชอบนี่แหละค่ะนอกจากที่นี่นะคะจะให้คำแนะนำในเรื่องของการปรึกษาปัญหาเส้นผมแล้วนะคะก็ยังมีทรงผมสวยๆแบบนี้และที่สำคัญนะเขาเน้นอะไรรู้ไหม
ค่ะ สุขภาพ
ใช่แล้วแล้วก็ลูกค้าเนี่ยได้ทรงนี้ไปปุ๊บกลับไปบ้านสระผมตื่นขึ้นมาก็ยังเป็นทรงนี้อยู่
ใช่เพราะว่าบางร้านเนี่ยคือออกแบบทรงผมมาสวยมากแต่ปรากฏกลับบ้านสระปุ๊บตื่นมากลับมาเป็นสภาพเดิม
อ่า ทรงเดิม
<laughs> ไม่ไหวนะ
<laughs> ก็แวะมาปรึกษากันได้ที่นี่เลยนะคะก็อย่าลืมมาทำสวยกันเนาะสวยด้วยสุขภาพผมดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทั้งคุณเคอิโกะเจ้าของร้านนะคะคุณดวง hair stylist แล้วก็นางแบบทั้ง4ท่านของเราด้วยแล้วก็ร้าน Akru ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณน้องคะ ออกมาจากร้าน Akru แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนแบบสวยขึ้นเลยอะ
ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยเนี่ยนะ <laughs> เขาแค่วัดสภาพผมเอง
อ้าวเหรอ <laughs> แต่รับรอง แต่รับรองค่ะว่าถ้าเข้ามาร้านนี้แล้วเนี่ยนะคะ จะออกมาสวยด้วยแล้วก็สุขภาพ่ผมดีด้วยเพราะว่าเขาครบวงจรจริงๆนะคะ
ใช ได้ความรู้เกี่ยวกับผมของเราด้วยนะคะเอาล่ะสวยภายนอกไปแล้วไปดูแลสุขภาพร่างกายกันบ้างดีกว่านะคะกับช่วง
ใช่ค่ะ
Health Solution ค่ะ
ค่ะ